สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาดูกราฟหุ้นกันนะครับก็จะมีหุ้น SCB PSP AOT PTT EP บ้านปู K Bank PTT CRC CPO J Mart นะครับ10 อันดับที่มีการซื้อขายมากที่สุดนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันเนี่ย ต้องมาแสดงความยินดีกับคนที่ได้เข้าดูไลฟ์ของ Money Better วันที่ วันศุกร์ที่ผ่านมานะวันนั้นเรามีการวางแผนหุ้น K กันไปนะครับก็คือว่าเฮ้ย เราเจอกราฟปุ๊บเนี่ย เราก็บอกทำแผนขึ้นมานะว่าเฮ้ย K เนี่ยเราต้องซื้อนะแล้วก็ stop loss ที่ 94 สตางค์ take profit ที่นี่เลยนะครับ 1.29 1.34 นะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปได้ก็ 1.67 วันเดียวนะวันเดียวขึ้นไปถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหม เราทำการวิเคราะห์กันนะครับเนี่ยเราเจอปุ๊บเฮ้ย กราฟมันสวยนี่นา กราฟมันสวยนี่นาซัดไปปุ้งขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปเลยวันเดียวเกือบ ceiling นะครับเกือบ ceiling บวกไปที่ 28.44% นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้แผนการเทรดแบบนี้นะหุ้นที่น่าสนใจนะครับสมัครสมาชิก ที่ Line ได้นะครับไม่ใช่ที่ YouTube นะไม่ใช่ที่ YouTube นะครับ มันจะเป็น Line กลุ่มซึ่งผมจะอัปเดตให้เป็นแบบ Real Time นะครับเป็นแบบ Real Time นะสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับโอเค ก่อนอื่น วันนี้เราก็มาดูที่เซ็ตนะ เซ็ตนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า 1,557 ต้องผ่านให้ได้เพื่อจะ confirm ว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นนะฉันจะขึ้นนะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ปึ๊บขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมแต่ เซ็ต ยัง ไม่ขึ้น เซ็ตยังไม่ขึ้นนั่นหมายความว่าเขาก็จะทำตัว sideway ในกรอบแบบนี้ ก็คือกรอบนี้แหละ ที่ให้ไว้คือ 1,540 ถึง 1,557 นะ กรอบ 1,540 คือตรงนี้ ถึงกรอบ 1,557 ถ้าทะลุไปด้านนี้ขึ้นต่อ เป้าหมายถัดไป 1,580 อ่ะถ้าทะลุลงมานี่ไงร่วงต่อ เป้าหมายถัดไปแนวรับถัดไปคือ 1,506 นะสำหรับตัวเซ็ตตอนนี้ ก็จะไซด์เวย์อยู่นะถ้ายังอยู่ในกรอบนะครับ ถือหุ้นด้วยความระมัดระวังอ่ะคราวนี้เรามาดูหุ้นกัน SCB อ่ะขึ้นมาเยอะนะขึ้นรอบนี้เนี่ยขึ้นมาจาก97 97นะ ขึ้นมา118เนี่ยขึ้นมา 21% เพราะฉะนั้น จะต้องมีการย่อละ คราวนี้ใครที่รอซื้อ SCB รอบนี้นะซื้อไม่ทันใช่ปะรอบที่ผ่านมาซื้อไม่ทันนะครับ ซื้อไปแล้วก็เอ้ยซื้อนิดนึงกำไรนิดนึงขาย ซื้อกำไรนิดนึงขาย ซื้อกำไรนิดนึงขายอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ มารอนะ114 110 บาท นะครับ <coughs> 114 110 บาทนะ <coughs> โอเค ตัวถัดมา PSP นะ PSP โอ้โห ลงลิฟต์นะแบบเนี้ย ลิฟต์ขาดละ นะ ลิฟต์ขาดละ นะครับโอ้โห ขึ้นไปที่ 13.90 บาทนะทำแบบทิ้งลงมาเนี่ย โอ้โห ปิดที่ 10.60 บาท เรียกได้ว่า ทิ้งแบบ โหดมากนะ 23 24% นะครับ 23 24% นะสำหรับตัวนี้ อ่ะ แนวรับนะแนวรับอยู่ที่10 บาทนะ10 บาทแนวรับอยู่ที่10 บาทนะสำหรับตัวนี้ รอดูนะครับถ้า10 บาทรับไม่อยู่นะหลุด9.30 บาทนี่เลิกคุยเลยนะสำหรับตัว PSP นะครับ เพราะว่าถ้าหลุด มันก็จะเป็นเหมือนกับหุ้น IPO ทั่วๆไป คือหลุดก็หลุดยาว ยาวแบบยาวเลยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ ถือด้วยความระมัดระวังนะครับสังเกตดีๆว่าหลุด9.30 บาทไหมถ้าหลุด ยอมนะ ต้องยอมนะครับ ตัวถัดมา AOT นะ AOT เป็นแนวโน้มอะไรฮะ แนวโน้มไซด์เวย์แบบนี้ เห็นไหม เนี่ยถ้าเรา ดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ราคาเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ ปุ๊บแล้วก็ ไซด์เวย์เห็นไหม อยู่ในกรอบ69 บาทถึง 74 บาท 25 สตางค์ อยู่ในทรงเนี้ย อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรดไปก็ได้อะไรไม่มากนะครับได้อะไรไม่มาก หลักการก็คือเราก็รอซื้อที่ข้างล่างนะ ถ้าเรารู้แนวรับแนวต้านนะครับเราก็รอที่อยู่เนี่ย69 บาท 69 บาท 50นะครับ ถ้าซื้อขึ้นไป ขายตรงนี้ได้6 บาท เลยไม่ใช่สิ 6% ถ้าตรงนี้ 7% นะครับ นะตอนนี้มันไซด์เวย์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อนะครับถ้าคิดจะซื้อเขาก็มารอซื้อที่69 บาท 69 บาท 50 สตางค์นะ ถ้าหลุด68 บาทขายนะ หลุด68 บาทเราก็จะโดนประมาณนัก 1.5% ก็ขายนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว AOT ตัวถัดมา PTTEP ตัวนี้ สวย นะ แล้วก็ มีแผนด้วยนะมีแผนด้วยนะครับที่ให้ไปนะ เห็นไหม ก็จะมีแผนแบบนี้นะ สำหรับใครที่ เป็น สมาชิกกลุ่มนะครับก็จะส่งให้นะ เป็นแบบนี้ว่าเฮ้ยซื้อตรงนี้ stop loss ที่เท่าไหร่ take profit เป้า1 2 3 ตามลำดับนะครับตอนนี้มันขึ้นมาทดสอบเป้า1ละ นะครับ จาก รูปเนี่ยมีโอกาสไปทดสอบเป้าที่2เราก็ถือต่อไป นะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเป้าที่2เราก็ถือต่อไปนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ นะ เนี่ยคือแผนนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิก กลุ่มไลน์ก็จะได้ไปนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือว่าถ้า มีข้อสงสัยก็จะ ให้แนวรับแนวต้านไปด้วยนะครับสำหรับตัวนั้นนะ หรือเป็นแบบ ปรึกษาได้นะครับเนาะ โอเคถัดมาบ้านปูนะบ้านปูตัวนี้ก็ รอนะนี่ไง เราก็จะมีแผนให้ว่าเฮ้ยถ้าจะซื้อเนี่ย รอ นะครับรอ แถวนี้ แล้วก็ action แบบนี้ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ เพื่อนๆนักลงทุนจะได้นะ โอเคนะครับถ้าเป็นสมาชิกนะสำหรับตัวบ้านปูนะครับเราก็รอที่8บาท7บาท80อะไรเงี้ยนะครับให้เขาย่อลงมานะถ้าหลุด7บาท60ยอมนะหลุด7บาท60ยอมนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ของเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นไปขายที่ตรงนี้ เพราะว่าเรามองว่า มันห่างเส้นมาเยอะละ มันห่างเส้นเห็นไหมห่างเส้นค่าเฉลี่ยปุ๊บแล้วก็มันมีแนวรับตรงนี้ มันก็มีโอกาสที่จะเด้งลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วมีโอกาสเด้ง ทุกครั้งที่เด้งเขาจะเด้งขึ้นมาที่เส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับเนี่ยมันก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปที่เส้นค่าเฉลี่ยที่9บาท10ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อก็แค่นั้นเองนะครับ นะ โอเค ถัดมา K-Bank K-Bank เห็นไหม เหมือนที่อธิบายไว้ไหม เนี่ยบ้านปูก็จะเป็นทรงเนี้ย มันลงมาตลอดใช่ไหม ปึ๊บลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไป ลงมาทดสอบเนี่ยเด้งเห็นไหม ลงมาทดสอบแนวรับเด้งเห็นไหมเนี่ยแนวรับ ลงมาทดสอบกระทุ้งให้หลุดแล้วก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมแสดงว่าแนวรับเนี่ยแข็งแรงมาก นะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัว K-Bank นะครับแผนก็คือว่าเราก็รอนะรอแถวๆเนี่ย125นะ รอ125นะครับ เพื่อเอาไป ขายที่แถวๆนี้แหละ129 136นะ เพราะฉะนั้น K-Bank ก็ รอนะครับถ้าคนไม่มีหุ้นรอ125แต่สำหรับคนที่มีหุ้นเนี่ยหลุด129ก็ขายออกก่อน นะหลุด129ขายออกก่อนนะครับ โอเคตัวถัดมา PTT PTT ก็อยู่ในแผนเห็นไหม นี่ PTT ก็อยู่ในแผนว่าให้รอซื้อที่แถวนี่แหละ34บาท 33บาท50นะครับเพื่อไปขายข้างบน นะเห็นไหมเราก็ หลักการเหมือนเดิมท่าเดิมๆเนี่ยเห็นไหม ลงมาเทส เส้นค่าเฉลี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปต้องบอกว่ามีโอกาสขึ้นไปมากกว่ามีโอกาสลงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ลงเลยก็มัน ลงมาทดสอบแล้วร่วงลงไปเลยก็มีนะครับ <laughs> นะแต่ว่า เราก็ต้องมีแผนก่อนเนาะ นะที่รอนะครับรอแถวๆ34 33บาท50นะครับ ตัวถัดมา CRC CRC ก็มีการวางแผนไว้อยู่แล้ว นะก็ซื้อขึ้นไปเลยนะครับสามารถซื้อขึ้นไปเลย นะแล้วก็ เอาไปขายที่46 48ถ้าหลุด เท่าไหร่ ถ้าหลุด39ยอม นะครับ สำหรับตัว CRC นะคนที่มีหุ้นอยู่แล้วก็ถือไปนะก็ถือไป นะ หลุด39ยอม ตัวถัดมา CPO เป็นแนวโน้มอะไรแนวโน้ม ไซด์เวย์ ดูไม่ออกไม่มีทิศทางเห็นไหม มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบเนี้ยทำไง รอข้างล่างไงรอ58 59เนี่ยรอจุดที่เขาเคยมาทดสอบ นะ หรืออาจจะตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้คือเท่าไหร่ 59.25 ใช่ไหม เคยมาทดสอบ2ครั้ง ตรงนี้ด้วย เคยมาทดสอบ2ครั้ง นะเพราะฉะนั้น เขาก็จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้แหละเห็นไหม เนี่ย เคย เป็นแนวต้าน ใช่ไหม นะครับเขาก็จะ ทดสอบอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้น ซื้อให้ได้เปรียบรอข้างล่างนะครับรอข้างล่าง เราต้องรอให้ได้นะ แล้วก็ มีไป เปิดสาขาที่ประเทศลาวสาขาแรกนะครับ นะแล้วก็น่าจะมีอีกเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็ แผนการขยายสาขาของ CPO ก็น่าจะ ดีนะ ดีแต่ว่าก็รอข้างหลังนะ58 59ถัดมา เจมาร์ท ขึ้นมาละ ชนแนวต้านที่ให้ไปนะครับชนแนวต้านที่ให้ไป ต้องมารอดูว่าผ่านหรือเปล่า ผ่านได้หรือเปล่านะ ถ้าผ่านได้ไปต่อนะครับถ้าผ่านได้ไปต่อตอนนี้ก็ สะสมพลัง เอ้ยเอาไงดีเอาไงดี ยังตัดสินใจอยู่ว่า ถ้าเป็นผมผมก็จะ แช่ไว้ยาวๆนะให้คนที่ แบบ ซื้อขึ้นมาตรงเนี้ย สลัดออกไปก่อน สลัดคนที่ ซื้อขึ้นมาตรงเนี้ยออกไปก่อน หรือ ไม่งั้นก็ ใช้เวนานๆอ่ะให้มันแบบโอ๊ย ไม่ไปสักทีขายออกก่อน พอเขาเก็บของได้ครบหมดเขาก็จะไปต่อ หรือไม่งั้นก็ นี่เลย ขึ้นมาใช่ไหมซื้อตามมาใช่ไหม จะทุบลงมา ขายไหม ไม่ขายก็เนี่ยไซด์เวย์ใส่ตรงนี้ พอขายหมดเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้น ประมาณนี้นะมี2แผนจะ sideway รอให้แบบ คนที่เทรดเร็วๆถือไม่ไหว ขี้เกียจถือนะก็ไป ขายแล้วก็ พอเขาซื้อได้คืนปุ๊บเขาก็เอาขึ้นต่อ กับอย่างที่2คือทุบลงมาเลยให้แบบพวกที่แบบ ตามแบบจิตใจอ่อนไหวง่าย แห่ซื้อตามใช่ไหมทุบปึ้งคืนขึ้นมา คืนมาปุ๊บก็เอาขึ้นต่อนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นสำหรับตัว JMart มี2แผนคือถ้าทะลุ25 follow buy นะครับแต่ว่าถ้ามันย่อนะก็รอดูแถวๆ20 บาท20 บาท 50 สตางค์ประมาณนี้นะโอเคนะครับ นะนี่คือแผนนะครับสำหรับใครที่อยากได้หุ้นแบบนี้นะใครที่อยากได้หุ้นแบบนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกกลุ่ม LINE ได้นะครับรายละเอียดก็เดี๋ยวสอบถามกันทาง LINE นะวันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ